นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แกะเสร็จแล้วจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ กลีบเนี่ยค่ะ ครบทุกกลีบเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะครัวคุณต้นไอทีค่ะ จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำวุ้นกัน ซึ่งจะมีอุปกรณ์นะคะ
Okay.
เดี๋ยวเพื่อนๆดูเลยนะคะ จะมีดอกวันนี้จะทำวุ้นนะคะทำวุ้นแบบว่าดอกไม้แฟนซีค่ะ อันนี้จะมีดอกบัวนะคะ ซึ่งเป็นดอกบัวที่ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมาดูนะคะว่ามี อุปกรณ์อะไร มีดอกบัวแล้วค่ะหนึ่งนะคะสองก็คือมีสีผสมอาหารนะคะ เราจะมีสี สีเขียว สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีแดง สีส้มนะคะ มาดูเลยนะคะ
Okay.
วัตถุดิบจะมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบจะมี วุ้นนะคะ มีวุ้นนะคะหนึ่งช้อนชา มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายแปดสิบกรัม มีน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มีกะทิอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกัน แล้วก็จะมีเกลือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ของช้อนชานะคะ เเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ เทน้ำไปเลยนะคะ เทน้ำเข้าไปเลย สองร้อย ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆ เทน้ำไปเลย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เทผงวุ้นเข้าไปนะคะ หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ใส่วุ้นเข้าไป คนให้เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้วุ้นนะคะ เอ่อ มันเกิดการอิ่มตัวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ หลังจากสิบนาทีไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ คนเลยนะคะ คนเปิดไฟอ่อนนะคะ น้ำกับผงวุ้นละลายแล้วนะคะ ให้เราใส่ ใส่ส่วนผสมอื่นๆไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กะทิไปเลยนะคะเพื่อนๆ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เช่นกันนะคะ ใส่กะทิไป ใส่กะทิไปเลย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คนนะคะ ยังคนอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไป แปดสิบกรัมนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลทรายไปแปดสิบกรัม ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปแปดสิบกรัม คนไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ ให้น้ำตาลทราย ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ใส่เกลือลงไป หนึ่งส่วนสี่ นะคะเพื่อนๆ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนจนน้ำตาลละลายนะคะ เพื่อนคะใช้สีเหลืองนะคะในการหยอดนะคะ เป็นเกสรค่ะ เราใช้สีผสมอาหารนะคะเพื่อนๆ เป็นสีแดงแล้วก็มันไม่เต็มพิมพ์นะคะ ก็ใส่ให้มันเต็มพิมพ์เลยนะคะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆคะ ตอนนี้วุ้นเซ็ตตัวแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นกันเลยนะคะ
รอให้วุ้นเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วก็นำมาแช่ในช่องธรรมดานะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะคะเพื่อนๆว่าแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะดังนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แกะนะคะ เราก็ค่อยๆ ค่อยๆ อย่างนี้เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แกะเสร็จแล้วจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ กลีบเนี่ยค่ะ ครบทุกกลีบเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ
เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe ให้ครัวคุณต้นไอทีหน่อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ